สวัสดีครับ ilovetoday วันนี้ดีที่สุดนะครับ มีน้องๆที่อยากเรียนจิตวิทยาเนี่ยมาถามพี่พงษ์เยอะเลยว่า นักจิตวิทยา ผู้ให้คำปรึกษาและนักจิตบำบัดอะแตกต่างกันอย่างไร พี่พงษ์จะมาแชร์ในมุมของพี่พงษ์นะครับ ทั้งผู้ให้คำปรึกษาและนักจิตบำบัดเนี่ยถือว่าเป็นนักจิตวิทยาทั้งหมด แต่จิตวิทยามันมีหลายสาขา ในฐานะที่พี่พงษ์เรียนจิตวิทยาคลินิก ให้คำปรึกษาและได้ทำงานเกี่ยวกับงานด้านจิตเวชมา แก่นของนักจิตบำบัดเนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง คือเป็นกระจกและเป็นตะเกียง กระจกคืออะไร กระจกคือเราทำหน้าที่ส่องสะท้อน มุมมอง ความคิดของเขา ให้คนไข้ให้เคสต่างๆ ได้เห็นตัวเอง ว่าเขามีข้อดีข้อเสีย จุดที่ต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างไร ผ่านเทคนิคกระบวนการการที่ไม่ตัดสินเขานะ ใช้คำถามโยนเข้าไป ใช้มุมมองใหม่ๆ ชวนให้เขาดู หรือการสะท้อนใจการ reflect เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก หรือการใช้ paraphrase เทคนิคอะไรก็ตามที่ทำให้เขาเปิดใจแล้วเข้าไปค้นหาตัวตนของเขาเอง นี่คือกระจก ทั้งผู้ให้คำปรึกษาคือ counselor เนี่ยและนักจิตบำบัด psychotherapist เนี่ยจำเป็นจะต้องเริ่มต้นจากการเป็นกระจกก่อน แต่เมื่อเราทำเคสไปเยอะๆ คุยกับผู้คนเยอะๆ เราจะเจอภาวะทางจิตใจ จิตเวชสุขภาพจิต บุคลิกภาพที่มันซับซ้อน มันมีปมเงื่อนที่อยู่ข้างในมากขึ้น ดังนั้นแม้ว่าเราจะส่องสะท้อนให้เขาเห็นนะเขาอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ เพราะว่าองค์ความรู้ที่เขามีเนี่ยมันน้อยเกินไป ดังนั้นเราจึงมีสาขาจิตวิทยาคลินิก สาขาจิตเวชต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่า psychodynamic ปมในใจที่มา cause and effect ของปัญหาสุขภาพจิตต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร ดังนั้นนักจิตบำบัดเนี่ยจึงถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของผู้ให้คำปรึกษา เหมือนเป็นเซลล์ร่างสองที่เติบโตขึ้น จะต้องมีทักษะอีกอันนึงมากกว่า การเป็นกระจกคือต้องเป็นตะเกียงได้ เป็นตะเกียงคือเปรียบเสมือนตะเกียงที่ส่องแสงสว่างนำทางไป ให้คนเห็นว่าเนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้นะ ภาวะซึมเศร้าที่มันซับซ้อน มันเป็นแบบนี้นะ ภาวะไซโคพาธมันเป็นแบบนี้นะ โซซิโอพาธมันแตกต่างกันยังไงนะ ปมข้างในใจมันมีผลกับเรายังไงนะ ภาวะบุคลิกภาพแบบ borderline มันมีผลที่ทำให้มีภาวะอื่นร่วมด้วยอย่างไรนะ ดังนั้นนอกจากเป็นกระจกที่ส่องสะท้อนจิตใจเขาแล้วเนี่ยยังต้องเป็นตะเกียงคือมีความรู้ทางด้านจิตบำบัด เข้าใจเรื่องของปม และเข้าใจกลไกว่าเราจะแก้ไขช่วยเหลือเขาอย่างไร ให้จิตใจเนี่ยเขากลับมาดีขึ้น มากกว่าแค่การปลอบใจทั่วไป ดังนั้นสมัยเรียนนะครับ เวลาเราเจอเคสง่ายๆเนี่ยเราเป็น counselor ได้ คอยถามคอยส่องสะท้อนทั่วไป แต่ไปถึงจุดจุดหนึ่งมันจะตัน คือเจอเคสที่มัน complicate มากๆ มันมีภาวะจิตเวชมากๆเนี่ยความเป็น counselor ของเรามันไปไม่ถึง ดังนั้นน่ะเราต้องสวมหมวกอีกใบหนึ่งเราต้องเป็น psychotherapist ที่จะคอยให้ความรู้ส่องนำจิตใจเขาไปได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับ นักจิตวิทยาทั้งหมดจะต้องมีเส้นจริยธรรมบางๆก็คือว่าการที่เราไม่ตัดสินความเป็นมนุษย์ การที่เราจะเข้าใจในมุมมองของเขาผ่านตัวเขา และเรามีมุมมองของเราที่เราคอยช่วยเหลือเขาตามหลักกระบวนการหลักวิชาต่างๆ ดังนั้น mindset ต่างๆ เหล่านี้มันจะต้องฝังอยู่ในใจเรา และเป็นอัตโนมัติโดยธรรมชาติ ผ่านการถามพูดคุยสะท้อน ดังนั้นคำถามที่เราจะต้องถามเขา มุมมองที่เราต้องแชร์ เราจะต้องระวังแล้วก็รอบคอบแล้วที่จะออกแบบชุดคำถาม การสะท้อนใจต่างๆ ไม่ให้เกิดแผลในใจเขา แต่เราต้องเขย่าตัวเขาให้มากพอ มันต้องเป็นจุดพอดีพอดีตรงนี้ที่จะทำให้เขากระจ่างแจ้งใจได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นักจิตบำบัดเนี่ย เป็นทั้งกระจกและเป็นตะเกียง แต่จะไม่เป็นไม้เท้า ไม่เป็นบันไดเลื่อน ไม่เป็นวีลแชร์ ไม่เป็นอะไรอย่างอื่น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะไม่เป็นคนที่ไปแก้ปัญหาให้เขา ไม่คอยพยุงเขาไม่อะไรทั้งนั้นน่ะแต่เราจะเดินข้างไปกับเขาด้วยหลักวิชาของเรา และใครจะเป็นไม้เท้าให้เขามั่ง ญาตินั่นแหละ คนใกล้ตัวนั่นแหละ สามีภรรยา และคนที่อยู่ในบริบทรอบตัวนั่นแหละ เราจะส่งเสริมให้เขาเป็นไม้เท้า ช่วยกันพยุง ประคับประคองกันไป บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเป็นวีลแชร์ให้เขา นั่นน่ะคือหน้าที่ที่เราจะคอยเป็นตะเกียง บอกให้ผู้คนรอบข้างเนี่ยเข้าใจผู้ป่วย หรือการที่เราจะบอกให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าใจภาวะของตัวเอง ดังนั้นเส้นจริยธรรมที่สำคัญคือว่าแม้เราจะเป็นกระจกและเป็นตะเกียง แต่เราจะไม่เป็นไม้เท้าให้เขา เพื่อ หลักการที่สำคัญคือ help people to help themselves คือการที่เราต้องช่วยเขาให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ เพื่อคืนพลังอำนาจกลับไปที่เขา ให้เขารู้สึกรักภูมิใจ รู้สึกเคารพในตัวเองได้ว่า เออ ฉันผ่านบททดสอบตรงนี้มาได้ด้วยตัวของฉันเอง ผู้ให้คำปรึกษานักจิตบำบัดต่างๆ เป็นได้แค่กระจกและตะเกียงที่ส่องให้เขาเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องด้วยตัวของเขาเองเอาละครับ จบไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ และคนที่สนใจงานด้านจิตวิทยาจิตเวชทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ วันไหนก็ไม่ดี เพราะวันนี้ดีที่สุดในการรู้จักและพัฒนาตัวเอง วันนี้ลาไปก่อนแล้ว I love today วันนี้ดีที่สุดครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย